นี่คนใช้ Honda Jazz นะฮะต้องฟังไว้นะฮะ ขับกระตุกรถกระตุกกึกกึกกึกกักนี่เปลี่ยนมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็น คอยจุดระเบิดนะฮะหรือจะเป็น หัวเทียนเปลี่ยนหมดแล้วก็ยังไม่หายสุดท้ายข้องใจ แกะหัวฉีดมาดู โอ้โห กองหัวฉีด กองหัวฉีดผุ นี่กองหัวฉีดผุ
ปิดมัน
ผุเลยกองหัวฉีดผุเลย นั่งทำเองเลย ตัดปัญหา บางคนบอกต้องไปเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะ นี่ เบิกศูนย์มาเลยนี่กองหัวฉีด4หัวพร้อมโอลิง เดี๋ยวทำเองเลยแล้วตาร์ทให้ดูลบ แล้วฉีดน้ำยาล้างเข้าไปนะฮะลอง test ดู 1 2นี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะคือกรองที่อยู่ในหัวฉีดนะครับนี่ กรองอยู่ในหัวฉีดหน้าตาเป็นนี้ มันจะกรองเศษฝุ่นเศษสกปรกนะฮะไม่ให้เข้าไปในหัวฉีด ตะกร้าที่ออกมาขอดูตะกร้าหน่อยสิ มันเหลือแต่ตัวตะกร้ามันหายไปแล้วเดี๋ยวพี่เอาของใหม่วางนะอย่าเพิ่งขอนี่ของใหม่เป็นอย่างนี้นะ แต่ของผมเนี่ยมันเสีย มันเลยไม่เหลือเลย โอเคใส่เลยพี่รถจะประกอบหัวฉีดกลับเข้าไปแล้ว ล้างให้สะอาด สำรองสตาร์ทนะครับ ตอนนี้สตาร์ทติดแล้ว ฮะแต่ว่าตอนนี้จะมีไฟ Engine โชว์อยู่ มีการ report แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลบโค้ดกันต่อไปนะครับ เราจะมาเช็คดูค่าต่างๆของรถนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิรถเนี่ยอ่านได้หมดละ70 72 องศาละ ทุกอย่างขึ้นหมดแล้วรอบเครื่องยนต์ตอนนี้เดินอยู่ที่700นะฮะ50 รอบเนี่ยเราลองเบิ้ลดู โอเค อันนี้ OBD อ่านทุกอย่างได้หมดแล้ว แล้วก็เช็คเซ็นเซอร์แล้วตอนนี้ก็จบแล้ว ลบไฟ Engine เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะทุกอย่างจบปิดงานได้ นะครับแล้วก็จะมาสรุปนะฮะผลในการซ่อมนะฮะเจ้าแจ๊สนะฮะตัว G ของผมเนี่ยนะฮะ รถเนี่ยใช้งานมาประมาณ80,000 กิโลนะฮะตอนนี้เพิ่งถึง 80,000 กิโล อาการที่เกิดขึ้นคือขับไปอยู่ดีๆนะฮะแล้วรถก็มีการสะดุด คือขับไม่เรียบ แต่ช่วงออกตัวรถจะค่อนข้างสะดุดเยอะหน่อยนะฮะก็เลยคิดว่ารถยนต์สันดาปเนี่ยมี โอกาสเกิดขึ้นอยู่2อย่างหลักๆนะฮะก็คือมีไหม้น้ำมันก็ระบบไฟแต่เนื่องจากว่ากรองอากาศเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาก็เลยตัดปัญหาเรื่องอากาศหรือกรองตันไปได้เลย เราก็เลยเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ หรือหัวเทียนแล้วก็ชุดคอยจุดระเบิดมาเปลี่ยน แต่คราวนี้คือเห็นว่ารถค่อนข้างกิโลค่อนข้างหลายหมื่นแล้วก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทั้งหัวเทียนแล้วก็คอยจุดระเบิดเลย แต่เราก็ยังมีอาการเดิมอยู่ อาการเดิมคือไม่เปลี่ยนเลยอาการเดิมแบบยังสั่นเหมือนเดิมไม่ลดลงเลย ก็เลยตัดสินใจลองยกชุดหัวฉีดมาตรวจสอบดูก็ชัดเจนนะฮะว่าชุดหัวฉีดก็คือตัวระบบกรองหัวฉีดเนี่ยมันอุดตัน แล้วก็เข้าไปอุดตันในระบบทำให้หัวฉีดสูบ3กับสูบ4นะฮะไม่จ่ายน้ำมันจ่ายแต่บางมากนะฮะก็เลยเปลี่ยนอย่างที่เราได้เห็นกันเบื้องต้นนะฮะเนี่ยปัญหาของ Jazz GE ที่หลาย ๆ คนที่พูดมาเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้ ไม่คอยจุดระเบิดเสีย ก็หัวฉีดตัน ใครที่ขับแล้วสะดุดไม่ต้องตกใจนะฮะนี่ค่าซ่อมนี่แค่หลักพันบาท ซ่อมเองก็ถูกหน่อยถ้าให้ร้านซ่อมอย่างน้อยคุณก็ยังรู้นะฮะว่าเบื้องต้นว่าเป็นอะไร จะได้ไม่ต้องลุกลามว่าต้องไปซ่อมนั่นนี่โน่นคือจริงรถญี่ปุ่นเนี่ยทนมาก อันนี้ใช้แบบไม่คิดว่ามันจะพังนะ แต่มันก็ยังดีนะ มันก็ยังพังแบบขับได้นะ มาจอดหน้าร้านตัวเองได้ โอเคนะครับเผื่อคลิปนี้เป็นความรู้ให้ใครนะครับ